นายแสวงบุญมีครับเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เปิดเผยภาพร่วมการออกอ่าออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรล่วงหน้าเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานั้นนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างมือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้แจ้งประสานและกำชับไปยังผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับโดยจากนี้คณะกรรมการประจำที่เลือกตั้งกลางนอกเขตเลือกตั้งก็จะได้เปิดหีบเลือกตั้งเพื่อนับจำนวนซองใส่บัตรเลือกตั้งและก็บรรจุลงในถุงพลาสติกใสและก็เขียนบัญชีจำนวนซองใส่บัตรเลือกตั้งให้กับบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดมารับซองใส่บัตรเลือกตั้งเพื่อส่งให้คณะกรรมการ การเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ระบุไว้หน้าซองใส่บัตรเลือกตั้งนะครับโดยจะส่งซองใส่บัตรเลือกตั้งเป็นชุดชุดละประมาณห้าร้อยซองนะครับจากนั้นครับคณะกรรมการนับคะแนนบัตรเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งก็จะดำเนินการรับและก็ตรวจนับจำนวนซองใส่บัตรเลือกตั้งจากบริษัทไปรษณีย์ไทยว่าตรงตามจำนวนที่แจ้งบ่หรืออ่าพร้อมทั้งนะครับได้จะทำบัญชีรับมอบซองใส่บัตรเลือกตั้งและก็เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้มีการนำซองใส่บัตรเลือกตั้งเอาไปใส่หีบนะครับที่ได้จะเตรียมไว้และให้คณะกรรมการนับคะแนนบัตรเลือกตั้งนอกเขตเลือกตั้งนี่ปิดหีบเลือกตั้งอีกเทื่อนึงโดยก็จะใส่สายรัดหรืออุปกรณ์อื่นแทนสายรัดและก็ลงลายมือชื่อบนสายรัดและก็นำไปเก็บรักษาไว้ณที่ปลอดภัยตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งกำหนดไว้ซึ่งก็จะมีการปิดประกาศณสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำเขตเลือกตั้งที่ว่าการอำเภอและสถานที่เก็บรักษาโดยสถานที่ดังกล่าวนี้นะครับจะต้องมีการจัดเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเฝ้าดูแลการเก็บรักษาและก็กล้องวงจรปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ